วันนี้จะพาไปเที่ยวที่วัดกังกะจีชัยปุระนะคะ หรือว่าเรียกว่าวัดลิงค่ะ อยู่ห่างจากเมืองชัยปุระออกไป 10 กิโลนะคะ ไปกันเลยค่ะ ที่นี่ค่าเข้าไม่เสียนะคะ มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าวัดลิงนะทำไมชื่อวัดลิงก็เพราะว่าลิงเขาเยอะนะ แต่ว่าลิงเขาไม่ได้ทำร้ายหรือว่ามารบกวนเรานะคะ เขาเป็นมิตรค่ะ ให้ขนมเขาเขาก็จะมาอยู่บนไหล่เราเลย สถานที่นี้มีภาพวาดนะคะ สวยงามมากเลยนะ แล้วก็มีความเก่าแก่เป็นร้อยปีเลยค่ะเพื่อนๆ สไตล์ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบราชปุตนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมากันเยอะเพื่อถ่ายภาพแล้วก็มาซึมซับสถาปัตยกรรมแบบราชปุตนะคะ ก็มีความเก่าค่ะ แล้วก็ ภายในนะคะก็จะมีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยช่วงที่เราไปก็จะมีหลายจุดที่ปิดปรับปรุงนะคะ ก็ได้แต่ชมอยู่ด้านบนเนาะแล้วก็ระหว่างที่เราเดินไปเนี่ยมันก็จะมีลิงนะคะ ให้อาหารได้ค่ะไม่ต้องกลัวนะ แล้วก็เขาไม่ทำร้ายเรานะคะ เขาจะมีความเป็นมิตรกับเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลิงจะเยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วก็ด้านในนะคะจะมีหลายส่วนมากเลย แล้วก็ข้างในอ่ะจะมีวัดซึ่งมีหลายวัดด้วยนะคะ แล้วก็แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะคะ โดยเฉพาะภาพเขียนนะคะ จะเขาเรียกว่าจะแอบตัวอยู่ตามโดมต่างๆนะ แล้วก็ตรงนี้นะถ่ายออกมาสวยตรงนี้นะอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราไปกับไกด์พื้นที่เนี่ยเขาจะบอกเราว่าตรงไหนตรงไหนที่มันถ่ายออกมาแล้วสวยนะคะ อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นวัด Galtaji นะคะ หรือว่าวัดลิงนั่นเองนะคะ ถ้าไปเที่ยวเมืองชัยปุระแล้วมีเวลานะคะ อยากจะแนะนำสถานที่นี้นะคะ เพราะว่าก็มีความสวยงามด้วยนะคะ แต่ว่าวัดเนี้ยเนื่องจากเขาอยู่ไกลเราจึงจำเป็นจะต้องใช้รถนะคะ อาจจะเป็นรถเช่าหรือว่ารถจ้างไปนะคะ ก็สถานที่นี้นักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะคะ ก็เขาเปิดกันตั้งแต่เช้าเลยอะแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยถ่ายออกมาแสงไม่แรงมากก็จะสวยงาม ถ้าเรามีพ็อปมาด้วยนะคะ เก็บภาพความประทับใจที่วัด Galtaji ชัยปุระได้เลยนะคะ สวยงามมากๆกับสถานที่แล้วก็พ็อปที่เราเตรียมไป เสร็จแล้วเราก็เดินกลับออกมาแล้วนะจ๊ะ จะไปเที่ยวที่ใหม่ต่อแล้วนะคะ น้องวัวอยู่สองฝั่งข้างทางกันเลยจ้า ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชม
Wow.